สภาพอากาศของจังหวัดเลยเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าทำให้มีอุณหภูมิที่ต่ำลดลงบริเวณที่ราบ 16-19 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูลดลงต่ำอยู่ที่ 12-15 องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวแห่งเมืองเชียงคานในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นจำนวนมาก ได้เดินทางเข้ามาจากทั่วสารทิศทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เดินทางมาท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสอากาศที่หนาวเย็น ดูทะเลหมอก เที่ยวสกายวอล์กบ้านท่าดีหมี ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน และที่ถนนคนเดิน ริมแม่น้ำโขง ลานวัฒนธรรม มีนักท่องเที่ยวกว่า 10,000 คน เดินจับจ่ายซื้อของที่ระลึกตลอดเส้นทางถนนคนเดิน และถ่ายรูปเซลฟี่เป็นที่ระลึก ทำให้ร้านขายของ ร้านอาหาร ธุรกิจด้านที่พักโรงแรม โฮมสเตย์ ปิดป้ายเต็ม ร้านอาหารสินค้าของที่ระลึกต่างๆ ขายดิบขายดี รวมถึงวัดท่าคก ลานวัฒนธรรมเมืองเชียงคาน ถนนชายโขง ชุมชนบ้านไม้เก่า มีนักท่องเที่ยวเข้ามาทำบุญ และร่วมสวดมนต์ ส่วนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครได้เล่าว่า มาเชียงคานเป็นครั้งแรกรู้สึกประทับใจ ที่ได้เห็นบ้านไม้เก่า ตั้งเรียงรายตลอดสองฝั่งถนน มีของกินมากมาย และอากาศที่เย็นสบาย ส่วนนักท่องเที่ยวอีกรายเล่าว่าวันนี้เที่ยวที่เชียงคานพร้อมกับครอบครัว มาหลายครั้งแล้วรู้สึกประทับใจมาก ที่เห็นนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากและยังเห็นแม่น้ำโขง ที่กั้นพรมแดนระหว่างไทยลาว อากาศที่เย็นสบาย และจะมาท่องเที่ยวอีกในช่วงวันหยุดหรือในช่วงที่มีโอกาส